แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าวันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปเต้นระบำกันค่ะ
แซ่บพลาซ่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ฮะ
เราขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ใช่เหรอทำไมต้องเต้นระบำด้วยอ่ะ
ก็นี่แหละก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำ
ฮะ
อยากรู้ไหมว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเป็ดถึงเต้นระบำ
ไม่อยากรู้
อ้าว
อ่ะอยากรู้ก็ได้จะได้มีคอนเทนต์ต่อ
อยากรู้จ้ะอ่ะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมารู้กันว่าทำไมตอนนี้ไปเจอแพมก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแพมแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮม นี่เลยนะคะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้วันนี้ต้องรับสายด้วยนะถ้าไม่รับสายถือว่าพลาดเลยนะต้องจับรายชื่อใหม่และวันนี้ไทยแซ่บเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะจะอร่อยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณพิบูลค่ะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บ
เฮียคะไหนๆอยู่ฝั่งนี้แล้วขออนุญาตสั่งก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ้าว
อยากได้เส้นหมี่ค่ะแล้วก็ใส่ทั้งเป็ดใส่ทั้งไส้ด้วยเลยค่ะ
ครับ ครับได้เลยครับ
เดี๋ยวนะ
นี
ทำไมคุณสั่งคล่องขนาดนี้ครับพี่ฝน
่ ไปบ่อย
อ๋อไปบ่อย
ไปกินบ่อยเป็นร้านประจำอยู่แล้วโอ้ชอบทานอยู่แล้วแล้วป๊อปปี้เอาอะไร
อืม อ๋อเหรอ ของผมเอาอ่าเนื้อตุ๋นฮะ
ฮะเขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
หยอก หยอกหยอกหยอกอะไรก็ได้ที่เฮียอยากจัดให้
อ่า
ผมทานได้หมดเลย
งั้นกินกระดูกเป็ดค่ะ
เอ้
นะคะ
ยพี่ฝนกระดูกเป็ดก็แข็งเกิน
อ่าได้ได้เดี๋ยวให้กินเป็ดด้วย
เอาเอาเป็น เออเอาอยู่กับเป็ดด้วย
อ่าเดี๋ยวให้เฮียทำให้เราแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราได้มาคุยกับเฮียว่าทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำเออป๊อปปี้อยากรู้ไหม
เออ จริงๆผมอยากรู้มากเพราะว่าชื่อดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ
ใช่ไม่เหมือนใครขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเชิญเชิญเฮียด้านนี้นะคะ
หุย เฮียเชิญเลยครับนี่เลยมาเลยมาเลยตรงนี้ได้เลยครับ
เชิญนะคะตรงนี้เลยค่ะอ่า
เฮียถามก่อนเลยทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำ
อ๋อก็คือ เวลาลูกค้าเยอะๆเนี่ย
อืม
เราก็ต้องทำเร็วฮะ
ครับ
อ๋อ
พอทำเร็วมันก็เหมือนกับเป็นการออกลีลาไปในตัว
อ๋อแสดงว่า
ไม่ได้ตั้งใจเลย
เป็ดอะไม่ได้เต้นระบำแต่เฮียเต้นระบำใช่
ครับผม
อ๋อ
ไหมคะ
เต้นไง
อ๋อถ้าเป็ดเต้นระบำก็น่ากลัวอยู่นะฮะถ้า
อ๋อ
ครับ
เป็นเฮียเต้นดีแล้วนะฮะตอนเฮียเต้นเต้นยังไงประมาณแบบ
ครับ ไม่แล้วก็ธรรมดาก็คือมันมันก็เป็น
โอ้โห
action ไปตามความเร็วอย่างนั้นแหละ
อ่
อ่า
มันไม่ใช่มีอะไรพิสดาร
า จริงๆถ้าคนที่เคยไปร้านเฮียจะรู้ว่าโอ้โหต้องต้องเร็วมากเพราะลูกค้าเยอะ
อืม
ครับ
แล้วต้องทำเร็วมากก็เลยเหมือนท่าทางคล้ายๆการเต้นระบำ
<laughs>
ครับ
อ๋อ
ก็เลยกลายมาเป็นชื่อร้านซึ่งโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ร้านร้านของเฮียเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว
โอ้สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองปีได้แล้ว
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองปีของเฮียเนี่ยเคยใส่ชุดนี้ในการลวกเส้นไหมชุด
ไม่เคย
ไม่ไม่เคยนะ
<laughs> มันร้อน
เอามันร้อนนะเออผมก็คิดงั้นเหมือนกันนะเฮียนะอ่ะแต่ต้องถามก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำของเฮียเนี่ย ใช้เป็ดอะไร
อ๋อตอนนี้ก็คือใช้เป็ดแบบว่า
อืม
เป็ดจีนผสมเชอรี่
อืม
เพราะว่าเป็ดจีนเนี่ยมันมีขนดำๆเยอะ
อืม ก็คือเราก็เปลี่ยน
มันก็เลยเปลี่ยนเป็นพันธุ์ผสมของไต้หวันเป็ด
อ๋อ
อืม
เป็ดไต้หวัน
แสดงว่าเนื้อเอยหนังเอยมันจะพอดีกว่า
พอดีกว่า
แล้วที่พี่ฝนได้ไปพี่ฝนลองชิมให้เราดูหน่อยอันนั้นคืออะไรครับที่พี่ฝนได้ไป
อืม ได้เลย นี่
ครับเนื้อนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับเนื้อครับเนื้อเนื้อเนื้อเป็ดกับไส้
เนื้อเป็ดเลยแต่ว่าความแตกต่างของก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำที่แตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านอื่นฝนว่าคือน้ำซุปด้วย
เนื้อเป็ดเลย
ครับ
น้ำซุปของเราเป็นไงคะเฮีย
อืม
คือคือขั้นตอนน้ำซุปเราเนี่ยธรรมดาคนหนึ่งเขาจะมีหม้อเดียวแต่ว่าเราจะมีสองหม้อสำรอง
อืม
อืม
ฮะทำทำไมครับ
เพราะหม้อหนึ่งเนี่ยเอาไว้เคี่ยวเคี่ยวเวลาเวลาที่เราไปอีกหม้อหนึ่งมันจะได้ร้อน
อืม อืม
พอพอพอเราเติมไปหม้อหม้อใหญ่เนี่ยตรงนี้มันก็เราก็เอาเอาของใหม่เติมลงไป
อ๋อ ร้อนแล้ว อ่
อืม
พอมันร้อนเสร็จแล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นค่อนเราตรงนี้เติมไป
า แสดงว่าจุดเด่นของเฮียคือการต้มที่ต่อเนื่อง
อ่า
ต่อเนื่อง
การเคี่ยวอย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่ฮะ
แล้วน้ำซุปอะจะไม่ได้เป็นสีเข้มๆดำๆเหมือนที่เราเคยเห็นจะเป็นน้ำซุปคล้ายๆแบบซุปซุปยาจีนนิดนึงอ่ะมัน
อืม
ใช่
จะหอมๆแล้วก็แบบว่า
อ๋อ
ใสนิดนึงแต่อร่อยมาก
เพราะว่าที่ร้านเนี่ย
โอ้โห
อืม
เวลาเราขายวันหนึ่งสิบกว่าตัวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โครงเนี่ยเราจะใส่หมดเลย
อื
อ๋อไปต้มให้มัน
เนี่ยทำ
ม
เคี่ยวด้วยกันเลย
ไปไปไปเคี่ยวเลยเราไม่เก็บไว้เลยฮะ
อืม
ฉะนั้นว่าน้ำแกงนี่มันจะรสชาติมันจะออก
สุดยอด
หอมหอมหวาน
หอมจริง
อ๋อ
หอมหวานธรรมชาติ
หอมจริง
นะฮะนะพี่ฝนจะลองทานต่อนะครับผมซึ่งต้องเป็นผมแล้วแหละที่ต้องถามเฮียต่อเลย
อืม
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่มีทั้งเอ่อเนื้อเป็ดเครื่องในเป็ดเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องเครื่องในนะแต่ถามก่อนข้างบนเนี้ยที่เป็นหม้อเขาเรียกว่าหม้อเหล็กเหรอฮะ
อืม
ไม่ใช่ฮะอันนี้ อันนี้มันจะเป็นพวกชิ้นส่วนนะฮะในพวกปีกขาคอลิ้น
อืม
ก็ใส่เป็นหม้อดินก็ได้แล้วก็ถึงเวลาก็
อ่า
อบร้อนๆขึ้นมาเสิร์ฟ
อ๋อเป็นหม้อ
โอ
ฮะ
อบ
้
น่องนี้ก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือจะ
อืม
อืม
ทำเป็นหม้อดิน หม้อดินก็ได้สองน้ำน่องแล้วก็อบขึ้นมา
ก็ได้
อ
โอ้
ร้อนๆเสิร์ฟ
ืม
โอ้
น่ะ
แล้วก็มี
โหแสดงว่าอืม
มีพวกข้าวหน้าเป็ด ข้าวคอหมูทอด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ่ะ
โอ้อันนี้เป็นเมนูที่เพิ่มเติม
ถ้างั้น
เพิ่มเติม
มา
ครับ
ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไปทีละอย่างมีข้าวหน้าเป็ด
ฮะนี่ข้าวหน้าเป็ดนะ
อ่าก็ให้เป็ดเต็มเต็ม
เออนี่ ข้าวคอหมูทอดก็มีน้ำจิ้มแจ่ว
อืม
คอหมูทอดด้วยเหรอคะ
ครับคอหมูทอดนะ
โอ้น่าทาน
อืม
แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว
เชียว อื
แล้วพวกเนื้อเป็ดเนี่ยเป็นจานเครื่องในเป็นจาน
ม อ๋อเราก็สั่งแยกได้ว่าอย่าเอาเนื้ออย่างเดียวก็ได้
แล้วก็ครับ อ่า
หรือว่าเอาเนื้อแล้วมีไส้ด้วยก็ได้
ได้ทุกอย่างเลย
เออป๊อปปี้อยากชิมไส้ใช่ไหม
ผมอยากทานไส้มากเลย
อันนี้เป็นแบบโปะข้าวไปแล้วก็เอาไส้ไปด้วย
ครับได้ครับ
เดี๋ยวให้ป๊อปปี้ลองชิมดู
ขออนุญาตเลยนะครับ
ครับ
นะฮะ
ป๊อปปี้ยังไม่เคยทานใช่ไหม
ไส้
ไม่เคยทานร้านนี้ผมยังไม่เคยวันนี้จะได้ลอง
ไส้ร้านเฮียเป็นไงคะ
กรอบๆนะกรุบๆแล้วมีน้ำจิ้มมีน้ำพะโล้ราด
อืม
อื้อหือ
แล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเราก็แซ่บ
อืม อ่า
มันจะกรุบกรุบสดแซ่บ
น้ำจิ้มของเราจะเป็นคล้ายๆพริกน้ำส้มเนาะเวลาจิ้มไปมันก็จะแบบมีรสความเผ็ดๆ
อืม
ครับเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างนี้
เปรี้ยว
ผมขอพูดแค่ว่านี่ขนาดไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มยังขนาดนี้
ๆอืม
<laughs> ครับ
ไส้แก้วของเฮียเนี่ยมันกัดปุ๊บแล้วมันกรุบ
กรุบกรุบนะ
มันกรอบ
อืม
แล้วกลิ่นของไม่มีมันไม่มีความเหม็นสาบเป็ดอ่ะอันนี้ความรู้สึกผมนะ
ใช่ใช่
ไม่มีกลิ่นนี้เลยแล้วกัดไปเนี่ยมันกัดแล้วมันมันในปากแล้วชอบมากพอกินคู่กับข้าวนุ่มๆเข้ากันมากเลยครับ
อืม อ
ครับ
อืม
ืมหลาย
แล้วที่ร้านนี่ก็จะใช้พวก พวกเครื่องยาอย่างดีเลยฮะ
เนี่ยเครื่อง
อืม
เครื่องยาเครื่องยาจีนทำให้ไม่มีกลิ่น
ยาจีนมันทำให้ไม่มี ดับกลิ่นใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพราะว่าคิดว่ามันจะ
โอ้โห
กลัวจะมีเหม็นสาบ
เหม็นสาบแต่ว่าร้านเนี้ยไม่มีเลยเพราะเขาใช้เครื่องยาจีน
อืม
มันก็จะแบบโหหอมละมุน ไม่ว่าจะกินไส้หรือกินเนื้ออะไรก็อร่อยหมดเลย
อ่ะอยากถามเฮียต่อเลยแล้วอันเนี้ยเมื่อกี้เห็นเฮียเกริ่นไปแล้ว
อืม
เรื่องของก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่มันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับ
คือคือก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณเนี่ย
อืม
มันจะมีพวกกุ้งแห้งแล้วก็ใช้โป้งเนี่ยไปคั่ว
อืม
ครับ
แล้วก็มีกากหมูมีกระเทียมเจียว แล้วก็ในในหม้อ ก็มันจะมีพวกเต้าหู้
โอ้โ
อื
เนื้อ
ฮ
ม
หมูสามชั้น แล้วก็ไอ้ไข่พะโล้เอ่อ
ไข่พะโล้เออ
ผสมกันแล้วก็มาราด
สัง
ราดอีกทีนึง
สังเกตนะว่าเครื่องแน่นมาก
เครื่อง
ใช่เพราะว่าเดิมทีนะก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยทำทำยากนะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้รายละเอียดเยอะ
อืม อืม
รายละเอียด
อา
ซึ่งเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ลองทานแล้ว
เยอะ
เป็นไง
อร่อยมาก
อืม
คือผมเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่เจอร้านที่ถูกใจอ่ะน้อย
อืม
แต่วันนี้มาเจอร้านเฮีย ตกใจอร่อยแล้วเครื่องครบกัดเข้าไปปุ๊บทุกอย่างมันมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
โอ
อืม้ ชอบชอบชอบมากครับเฮีย
แล้วของร้านเฮียเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวราคาเริ่มต้นยังไงบ้างคะเฮียคะ
ก็ตอนนั้นก็ห้าสิบบาทหกสิบบาท
เริ่มต้นที่ห้า
ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
ราคา
อืม
ห้าสิบหกสิบ
เดิม โอ้
ราคาเดิมเลยทำไมเฮียไม่ปรับขึ้นเลยตามราคาของที่แพงขึ้น
ก็ก็ ยังนะยัง ยังคอหมูทอดอย่างเงี้ยทุกวันนี้ เคยซื้อแล้วกิโลเจ็ดสิบห้าบาทเดี๋ยวนี้ก็สองร้อยกว่าแล้ว
ตอนนี้ อือ
โอ้โฮ
แต่เราก็ยังขายอยู่มีลดปริมาณหน่อย
หือ
อ
นึง
อ๋อ
าแต่ว่าคุณภาพก็ยัง
ก็ยังเหมือนเดิม
อร่อยรสชาติอร่อยเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้เพิ่มราคาเนาะ
ครับยังไม่ได้เพิ่มราคา
อืมก็ยังเป็นจานเดียวอิ่มเหมือนเดิม
ครับ
อืม
นะฮะก็ยังจะถามย้ำนะฮะเฮียเคยใส่ชุดนี้ในการลวกเส้นไหมฮะ
เฮียบอกไม่เคย
ไม่เคย <laughs> หยอกหยอกครับเฮียครับ
แต่แน่น
คือถ้าจะใส่ชุดนี้ต้องไปร้องเพลง
<laughs> ออกไปร้องเพลง
ซึ่งเฮียมีอยู่แล้วไปร้องเพลง
<laughs> นะฮะอืม
แต่แน่นอนว่าจุดเด่นของเฮียคือตัวเป็ดเนี่ยแหละ
อืม
ใครอยากจะไปทานที่ร้านก็ได้สั่งกลับบ้านก็ได้ใช่ไหมคะเฮีย
ครับเดี๋ยวนี้ก็มีช่องทางหลายครั้งช่องทาง
อา
อืม
มีทั้ง Grab มีทั้ง Foodpanda มีทั้ง ไลน์แมน
อืม
มีทั้ง ไอ้โรบินฮูด
อา
แล้วก็ไอ้โกไอ้โกเจกไม่มีแล้วมี
มีหมดเลยตาม
ดิลิเวอรีหมดเลย
ไอ้เอเชียมีทุกอย่าง
แอปพลิเคชันต่างๆถามเฮียหน่อยร้านตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
ครับคือพระรามสี่ขาเข้าฮะ
ครับ
ขาเข้า ตรงแยกศูนย์เศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
แล้วไปอีกมุมหนึ่งก็คือแยกคลองเตย
อา
อืม
แล้วแยกคลองเตยก็พยายามชิดซ้ายนะ
อ
ครับ
อยู่ซอยที่สองครับ
า
หน้าปากซอยจะมีธนาคารกสิกรไทย
ใหญ่ๆเลย
ใหญ่ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลปัจจุบันคือเมดปาร์ค
เข้าไป
อาหาไม่
อืม
เข้าไปเจอธนาคารออมสินนะฮะ
ยาก
อยู่ทางขวามือก็
เจอแล้ว
เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ
อ้าวเข้าไปก่อน
ติดกับธนาคารออมสินเลยครับ
ครับ
สองคูหา
อา
อืม
ที่จอดรถสะดวกสบายเลยครับ
นะยังไงก็ถ้าหาไม่เจอเปิด
อา
Google Map ได้นะฮะเพราะแล้วก็สามารถโทรไปติดต่อนี่เลยที่เบอร์นี้แล้วก็สั่งกับเฮียได้เลยวันนี้ขอบคุณเฮียมากๆครับ
ครับได้ ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดี
นะ
เฮีย
ครับ
ฮะและช่วงหน้านะครับของดีๆจาก
ขอบคุณค่ะ
Smart Home มารอคุณผู้ชมแล้วพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะร้านบะหมี่กล่องเจ๊เปรี้ยวค่ะจะบอกว่าเป็นบะหมี่ไข่แท้โบราณ
อื ม ค่ะ
หมักสูตรโบราณและย่างแบบโบราณหมดเลย
ว้าว
หมูกรอบกุนเชียงเนื้อปูเกี๊ยวกุ้งทุกอย่างของร้านนี้นะทำเองหมด
โอ
แล้วเขาคัดเกรดดีทั้งหมดเลยค่ะคุณน้ำฝนวัตถุดิบเนี่ยสดใหม่ทุกวันไม่ค้างคืนแน่นอน
้ ค่ะ อืม อืม
และความเก๋อีกอย่างหนึ่งของร้านนี้จะเห็นว่าใส่ในกล่องกระดาษ
อา มาเป็นกล่องอย่างงี้เลยเหรอ?
มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะสามารถที่จะใส่น้ำซุปไปได้เลยแล้วกล่องกระดาษเป็นกระดาษแบบ
อา
food grade รักโลกรักสิ่งแวดล้อมต้องสั่งร้านนี้เลยนะคะปกติแล้วเนี่ยเขาต้องสั่งขั้นต่ำอย่างน้อยสามสิบกล่อง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนพวกงานประชุมสัมมนาแบบนี้เยอะแต่ตอนนี้เป็นโอกาสดีแล้วสามารถที่จะสั่งได้กล่องต่อกล่องเลยแล้วโปรโมชั่นวันนี้จะบอกว่าเขาแถมอะไรรู้ไหมนี่ค่ะน้ำเก๊กฮวย
อืม อา อ๋อ มีในเซตให้เลย
มีในเซ็ตให้เลยราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแปดสิบบาทเท่านั้นจะบอกว่ากล่องนึงนะเขาให้เยอะมาก
อืม
เนี่ยแบบนี้เลยแล้วที่ชอบมากๆคือเขาว่าทำสดใหม่ทุกวันเพราะฉะนั้นจะต้อง pre-order
อ๋อ เขา เราสั่งเขาถึงจะทำ
ถูกต้อง
มันถึงได้สดใหม่เนาะเดี๋ยวชิมเกี๊ยวเขานิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนี่
นะ อาชิมเกี๊ยวก่อนค่ะนี่จะเป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะเขาทำเองเลย
เกี๊ยวกุ้ง
อร่อยแน่นอนปกติคือถ้าชอบแบบกินแบบแห้งก็ได้หรือว่าจะใส่น้ำซุปก็ได้ค่ะเออ
อืม ให้กุ้งเต็ม ๆ เหมือนกันนะ
ให้กุ้งเต็มๆอ่าให้แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมค่ะอ่ะใครสนใจนะคะกำลังหิวเลยตอนนี้โทรมาเลยค่ะศูนย์
กัดไปก็คือเจอแล้วกุ้ง อืม
เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปดแถมน้ำเก๊กฮวยด้วยโทรมาเลยค่ะ
อื ม
มาเราไปร้านต่อไปเลยดีกว่ามาเพิ่มความหวานให้กับชีวิตบ้างจะได้ไม่เครียดเนาะร้านขนมเปี๊ยะบ้านโอลีฟค่ะร้านนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจุดเด่นเนี่ยก็คือเป็นโฮมเมด
อา
ทำเองทุกอย่างเลยนะคะทำสดใหม่ไม่ใส่วัตถุกันเสียกลิ่นควันเทียนแพมชอบใช่แพมชอบมากเลยขนมที่แบบว่ามีกลิ่นควันเทียนเนี่ยแล้วมันจะมีความนุ่มละมุนลิ้นสุดๆเลยเพราะว่าตัวแป้งของเขานุ่มแล้วข้างในดูสิคะไส้อะ
ค่ะ อ๋อ มันก็จะหอมเนาะ อืม ไข่ให้แบบว่า โอ้โฮ ลูกใหญ่นะ
ดูไส้ข้างในค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดีให้แบบนี้เลยนะ
แน่นเลยอะ
แน่นเลยจะสั่งซื้อ
แป้งบาง ๆ
ถูกอะต้องชิม ต้องชิมเลยค่ะ อันนี้ที่พี่น้ำฝนกำลังกินอยู่เป็นไส้ใหม่ด้วย
อืม
ฝอยทอง
อื
น่าใครชอบฝอยทองต้องรสนี้นะคะ
ม
มีทั้งแบบว่าแบบสี่ลูกราคา สี่สิบห้า
อืม
บาท แต่ช่วงนี้ช่วงตรุษจีนนี้ยังไม่มีของขวัญของฝากเลย สั่งเลยแบบ สิบ ลูก ยี่สิบ ลูก เพราะว่าเขามีบริการแถมโบฟรี
อ๋อ
เห็นไหม เป็นแบบนี้สวยๆเนี่ย
ไปให้ใครก็ได้สวยงามมาแล้ว
เอาไปให้ใครก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าสั่งซื้อครบ สามร้อย บาท แถมขนมเปี๊ยะไส้ฝอยทองฟรีด้วย สอง ลูกนะคะ
เออ ไส้ฝอยทองก็จริงนะ แต่ไม่ได้หวานมากเขาทำดี
ไม่ได้ไหวอ่าไม่หวานมาก อ่ะ โทรมาเลยนะคะ ตอนนี้ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด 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 ค่ะ
เออ แล้วแป้งเขาอะบางๆนะแต่ว่านุ่ม
เป็นยังไง นุ่มเนาะ
ใช่นุ่ม
แล้วชอบอะพวกโฮมเมดอะไรแบบนี้ ช่วงนี้เขาใส่ใจกับสุขภาพ
จริง
มันจะไม่หวานจนเกินไปอะแล้วมันไม่มีวัตถุกันเสียอะไรแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า
อา ดีตรงเนี้ย
เออ แบบห่วงสุขภาพอะสั่งเลยนะร้านนี้อร่อยจริงๆอ่า
ค่ะ ใช่ แล้วจะบอกเลยว่าแพมอยากชิมอะไรไหม อยากชิมไหมแพมชิมไหม
อ่า อะไรดีอะอะไรดี
อันมันมีไส้เป็นเหมือนแบบงา
ชอบงาดำปกติชอบงาดำแล้วมีไหม
อื้อฮือ คนรักสุขภาพก็ต้องทานงาดำอันนี้เลยจ้ะ งาดำ
โอ้โห
เดี๋ยวให้แพมชิม แต่บอกเลยว่าอันนี้ร้านนี้เขาจะเป็นขนมเปี๊ยะที่แบบว่าไม่ได้กัดแล้วแบบมันร่วงนะ
อ่ะ
มันจะแบบมีความนุ่มหนึบของแป้งเขาอยู่แล้วด้วย
นี่ อันนี้คือไส้อะไรนี่น่าจะเป็นไส้ถั่วแดง
งาดำเปล่าถั่วแดงอ๋อ
ไม่ไม่อันนี้ถั่วแดง ถั่วแดงก็ชอบ มีโปรตีนสูง ลองกินดูนะคะ
ลองดูค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ชอบทานขนมเปี๊ยะอยู่แล้วนะลองสั่งร้านนี้น่าจะถูกใจ
อืม
เดี๋ยวลองถามแพมซิว่าไส้ถั่วแดงเขารสชาติเป็นยังไงบ้าง
คือแบบถั่วแดงเขาให้เยอะมาก แล้วจะบอกว่าไม่หวานจริงๆ อย่างที่บอกเนี่ยต้องสั่งเลย
อืม
ตรุษจีนนี้ยังไม่มีของฝาก โทรมาเลยค่ะ ส่วนนี้หมดเวลาขายของแล้วพี่น้ำฝนไปแจกของรางวัลต่อแพมลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มา นี่คือท่าหมุนยังเต้นอยู่เหรอ?
ต้องเต้นฮะเพราะว่าชุดนี้เขาให้กับการเต้นมาก
โอเค โอเค
ฮะยังติดมาจากร้านเต้นระบำ
เออจ้ะ
นะฮะ
ๆ ๆ มา
วันนี้ครับผู้โชคดีก็คือ
คุณปานจิต สุขชุ่มชื่นค่ะ
เอ้เอาเลยครับพี่ฝนครับ
ได้ค่ะ
วิธีการร่วมสนุกครับง่ายมากๆเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนด้านหน้านะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะแค่โทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเลย
จ้ะ
ยังมีที่ว่างอยู่นะฮะส่งกันมาเลี
ม
ย
อืม
และของรางวัลวันนี้เป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลด้วยจากสมาร์ทโฮม
ใช่ ใช่แล้ว
ดีต่อสุขภาพมากๆนะฮะ
ใช่ ดีต่อสุขภาพดีต่อใจ
ถูกต้อง
ทานข้าวทุกวันแต่ว่าได้สุขภาพดีด้วยลดน้ำตาล อะรับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณปานจิต
อืมรับสายแล้ว
สวัสดีค่ะ
โทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ
พี่ปานจิตอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กทมค่ะ
กรุงเทพ
กุกลางทุ่งมหาสารคามเหรอครับอ๋อกรุงเทพหยอกครับหยอก
ค่ะ
โอ้ยเขา
ค่ะ
เขาชอบ
พี่ปานจิตเขาก็ขำเหมือนที่ฝนขำนี่แหละ คือมีมุก มีมุกอะไรมาได้ทุกวัน
อ้าว
โอ้ย
จริงไหมคะพี่
พี่ได้ไหม
อ้าว
พี่ได้รางวัลใช่ไหม
ได้
ใช่ค่ะพี่ได้รางวัลครับ
โทรโทรมาขนาดนี้ต้องได้แล้วค่ะพี่
พี่มุ่ง
ต้องมาฟังมุกของป๊อปปี้ขนาดนี้วันนี้ก็แจกรางวัลไปด้วยเลยค่ะ
อ้าวโอ้ ย
เป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
โอ้ย้ดีใจมากเลยขอบคุณค่ะอยากได้อยู่พอดี
ค่ะ ได้เลย ยินดีมากๆเลยค่ะพี่
ครับผมแค่อยากจะบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่เล่นมุกมาพี่หัวเราะได้อิ่มที่สุดผมชอบ <laughs> นะครับนะฮะ
ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้
แหมเห็นไหมฮะ
วันนี้ป๊อปปี้นอนหลับฝันดีแล้วแหละ
ฝันดีแล้วมีคนหัวเราะมุกเราอ่ะแต่ที่ฝันดีมากกว่านี้ครับอย่าลืมติดตามนะฮะร้อยเล่ห์มารยาครับผมตอนสองทุ่มครึ่งไปติดตามชมนะฮะละครกำลังสนุกเลย
จ้า ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราหมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า